ค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะวันนี้ ลาบหมูใช่ไหมคุณตั้ม
ใช่จ้ะ
วันนี้เพื่อนทำลาบหมูมาให้กินค่ะ เพื่อนทำลาบหมู ส้มตำค่ะขาดไม่ได้เลยส้มตำ อาหารหลักเมนูหลัก อันนี้แกงหน่อไม้เหลือเมื่อวานนี้
ของเหลือ
หัวปลาต้ม
ผัก แครอทผักกาดขาวชะอม อันนี้แกงอะไรนะ
แกงเห็ดใส่หมูอ่ะ
นะ
แกงเห็ดใส่หมูอันนี้พูดไม่ถูก
แกงเห็ดใส่หมู
แกงคั่ว
ของอาหารใต้นะคะ ต้มปลาเหลือแต่หัว
ต้มยำกับปลา
มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวกัน
หวานนะ
กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน อาหารหลักนะคะ ส้มตำขาดไม่ได้เลยพูดถึงก็ อาหารหลัก ทำไมส้มตำเราขายไม่ออกเลยอะ
ไม่ของกินมันเยอะ
เหรอ
ตำหมดเลยเหรอ ไม่
โอ้
แบ่งเลย
ตำหมดกินได้สามบ้านเลยนะ
ข้าวเหนียวพวกเจ้าไม่เอาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวสวยพี่จุ๊กก่อน
ดูหายตังไปแบ่ง
เดี๋ยวจูตักมาเยอะ เพื่อนจูต่างมาเยอะเมื่อวานกับเพื่อนไอสองคนพวกเจ้ากินหมดปะ
หมดแต่วันนี้ไม่มีใครช่วยมีเพื่อนตั้มช่วยคนเดียว ดู
เพื่อนจันอะ
เพื่อนจะไม่เอาข้าวสวย
ไอ้คนมานิดนึงลูกป้าถึงไหม
เอาลาบไปให้ป้าอีก
ป้าถึงไหม อืม
ป้ากินเนื้อปลาไหมอะ
สลับ สลับกันนะ
ตักเนื้อปลาให้ป้าหน่อย
ป้ากินเลย
ลองนะน่ะ กินข้าวเหนียว
แล้วเป็นไงจู
ค่อยให้กินข้าวเจ้าของค่อยง่ายๆเจ้าก็ไม่กินเจ้าก็ยังอยากกินข้าวเหนียวกับเขา
แต่ข้าวเหนียวอร่อย เข้มข้นมากเลย
อืม
อร่อยอ่ะ
หนูก็เรียกไม่ถูกอ่ะแกง
อร่อยในจุ๊บก็แปลกเลยนะ
อืม หนูก็เรียกไม่ถูกแต่หนูชอบกินหนูว่ามันใช้ได้อยู่
อร่อยดี
แกง
แกงเห็ดใส่หมูอ่ะพี่เรียกอย่างนั้น
อร่อย
อืม
อืม
พอจุดยากันยุงแล้วไม่มีแมลงวัน
วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ฝนตกทั้งวัน
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันเสื้อผ้าไม่แห้งเลย2 วันละ ออกเต็มๆเลยกล้องเรา นั่งอยู่ อ่ะ
เด็กอ่ะน่าให้นั่งกินเล่นแล้ว
โอเค เยอะมาก
ไม่ต้องมานั่งหรอกเด็กก็มีมากกว่า ไม่เข้าใจนั่งด้วยกันตั้งแต่เช้าก็ไม่คุย รู้กันรู้กัน
เหนื่อยใจ
ทำไมไอ้
วันนี้กินข้าวอร่อยมากนะคะ ทุกคน มาแล้วมากินส้มตำ
วันนี้ไม่ขาดใครเลย
ใครจะมาหาก็มาหาได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะแต่ตำส้มตำให้กินนะคะ
ไม่ขาดใครวันนี้ครบ วันนี้ครบ
สมาชิกครบค่ะ สมาชิกครบนะคะ วันนี้ อ๋อพี่เดแก้วล่วงค่ะพี่เด สมาชิกครบค่ะพี่เด วันนี้พี่เดไปออกเลย พี่โจจุพี่ตั้มจันป้าพรป้าพรใจดีมาก มารบกวนป้าพรตลอด อันนี้น้องไอนะคะอันนี้ลูกสาวจ้ะ ลูกสาวสุดที่ love ลูกสาวสุดที่ love ปะจ๊ะ ลูกสาว ลูกสาวคนเดียวแล้วจ้ะ
ใครแกงเนี่ย
ฉันแกงจ้ะ แต่เมื่อวานเนี่ยจะตั้มจ้ะช่วยกินหน่อยจ้ะ เอาไว้ให้ติงติงไม่กิน
พี่เดียวมาหนูว่าก็เปลี่ยนท่านั่งหนูว่าเปลี่ยนท่านั่งสองรอบแล้ว
แกงทำไมค้างคืนแซ่บ
ไอ้ เอาไปไหม
ป้าซดป้าซดอยู่เลย ป้าก็ซดต้มปลาอยู่
แบ่งครึ่งกัน พอละ ขอข้าวเหนียวหน่อย
ร้อนร้อน
ขอโทษทีค่ะข้าวเหนียว
บอกเขาบอกอุบัติเหตุ
ร้อนโอ้โห
ร้อนเอาไหมใครจะเอาข้าวเหนียวไหม จ้วไหม
ไม่ นี่ดูข้าวคนนี้อยู่นะ
เดี๋ยวข้าวคุณพี่
อันนี้ถ้วยที่สอง
อันนี้
ถ้วยที่สอง
คุณจูบอกว่าเพื่อน เพื่อนที่สองค่ะ
ให้ความร่วมมือตลอด
ดีมากจูไม่อยู่ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลย พี่เดกับป้าเนี่ย
หรือว่าเป็นก็ใส่ก้อนนอก้อนนั้นมันเลยพอดีเลย
ไม่ต้องใส่ขนอพี่ก็ใส่ขนอพี่
ใส่ก้อนนั้นที่ป้ามาแน่
ถ้าไม่มีขนมต้องใส่รสดี
แต่พี่จะชอบใส่ขนอ
ชอบกับต้มน้ำซุปอ่ะ
จำต้องกลมกล่อม
แต่ถ้าไม่ใส่พวกรสดีพวกขนอมันจะไม่ค่อยอันนี้มันจะปรุงยาก แต่มะละกอกรอบนะตั้ง
แล้วก็กรอบอร่อย
ใช่ไอ้ก็จันไปช่วยเขาประท้วงหน่อย
เอามาก่อน กับเรื่อง กินข้าวก่อน
ชอบนักข่าวอะคนนี้ป่ะ ชอบมากคนนี้ป่ะ เขาชื่ออะไรนะอาร์ซี่อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อากาศก็ดีนะคะวันนี้ ฝนตกทั้งวัน อากาศดีมาก
ไปนี่
อันนี้มันที่เขาผัดน้ำปลา
กะหล่ำกะหล่ำ นี่ผักกาดขาว
ที่หัว
ตั้งชอบกินชะอมเหมือนพี่เลย พี่ชอบกินชะอม
สดหรือลวก สด
ผักที่ซื้อ มีอยู่สองอันแล้วแหละที่จะซื้อ
ที่ติดบ้านไหมที่
ไม่ถ้าเกิดสมมติว่าจะกินอ่ะ ก็ซื้อแครอทกับ
ชะอม
ชะอม
เลยไม่ได้กินข้าวเหนียวเขาเลยก็ข้าวเจ้าไม่หมดสักที ไม่ได้กิน
ไปไร
เอาข้าวเหนียวไหมป้า
ไม่ได้กินข้าวเหนียวเขาเลยข้าวเจ้าไม่หมดสักที
เอาไหม
แล้วตักมันก็เยอะแยะเลย
เด็กกินลาบได้อะ เด็กก็ลาบเองไหมลูก เด็กกินลาบได้
อิ่ม
มีอีกอยู่นะ
พอค่ะคือทั้งหมดก่อน
นอนเยอะอยู่ เมื่อเช้า หนูอ้นบอกว่า อีก3 วันเตรียมย้ายบ้านเราน้ำจะท่วม
คนบอกว่า
บอกเมื่อเช้า เขาถามว่าต้นเดย์เมื่อเช้าอ่ะ น้ำยังนองหน้าบ้านนะพี่ยา ขนาดบ้านเขาสูงอะระบายไม่ทันเนาะ
เดี๋ยวว่าเรื่องห้องน้ำ ข้างบนเออ
มันตกมันแรง
มันระบายไม่ทัน
โอ้ยก็ชื้น
แสดงว่าฝนมาอย่างเงี้ยเด็ก มาอย่างเงี้ย
เด็กเก่ง
ไปแชร์หรือเปล่าแล้วยังไงน้ำท่วมห้องเนี่ย
ไม่ได้เปิด อ๋ออ๋อ
คืออะไร
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เจ้าอ่ะไม่ดูแล
เอาแก้วเขาอยู่ไหนคะ ให้แก้วค่อยใช่ไหม
อันนี้แก้วหายแก้วไอ้
เอาไปเอาแก้วแก้ว อันนี้แก้วใครเดียว
ไม่รู้
แกพี่จ่ายเรา แกพี่จ่ายอยู่แกพอ
แกบอก
เออไม่เป็นไรกินกับพ่อก็ได้ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
มีอยู่คนเดียวแหละ หาไม่เจอสักอย่าง
อยู่ยังหาไม่เจอเลยอยู่
หาไม่เจอเนาะบาบาค่อยเจ้าอะไร
เป็นจุดขายใช่ไหมพี่ยา เป็นจุดขาย จุดขายของเราเลย
โอ้
ไม่ใช่เจ้า
โอ้โอเคค่ะ เข้าใจค่ะ
ก็เมื่อวานพอฝนหยุดไม่เดิน พอฝนตกปุ๊บเดิน
มันเยอะมากแล้วก่อน
น่าจะล็อตนี้แล้วก็ ไม่มีแล้ว
ที่เดือนเราซักผ้าได้ไหม ที่เดือน มันสุกร์ที่เราจุดนะ จะซักผ้าได้ไหม
หนาวเหลือเลขตัวเดียว
จะซักผ้าห่ม
ไม่แน่ใจอ่ะไม่ต้องรอฟังพยากรณ์อีกรอบนึงแต่ว่าอันนี้คือพายุลูกที่สามคือครบแล้วที่เขาบอกว่าเข้าสามลูก
เนี่ยก็ตกวันนี้สุดท้าย
รอบที่สามแต่ดูว่าจะมีเข้าอีกไหม
อิ่มแล้วนะคะจะไปแล้วนะคะ
น้องไอ้ลูกคน
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนจูสวัสดีนะคะ คุณ เพื่อนพี่เดย์
ไปไหน
ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ